Live@G รายการสดของคนรักดนตรี สัปดาห์นี้มาทำความรู้จักกับ 10 เพลงในอัลบั้ม Look at the Sky อัลบั้มใหม่จาก No More Tear อยากรู้ว่าแต่ละเพลงมีที่มาที่ไปยังไง ติดตามได้ทุกวันกับช่วง Daily Report จันทร์ที่ 18 พบกับวีเจโตโต้และลูกหว้าพิจิกา ที่จะมาพูดคุยกับจอมปรินทพักษ์สดๆในรายการ อยากรู้ว่าจะคุยเรื่องอะไร ต้องรอติดตาม อังคารที่ 19 พบกับ3วีเจสุดมัน พล เคน และวีเจเซเลบป๊อกวง zeal ที่จะมามอบสาระความรู้ด้านดนตรี และเสียงหัวเราะกันแบบเต็มอิ่มแน่นอน พุธที่ 20 พบกับวีเจครุย ลูกหว้าพิจิกา และวีเจเซเลบนทพนายังกูล ที่จะมาอัปเดตข่าวฮอตๆและเบื้องหลังของวงการเพลงให้ได้ฟังกัน พฤหัสที่ 21 พบกับวีเจปอและวีเจนอพร้อมกับช่วงประจำ Inspire Idol ที่จะพาคุณไปรู้จักกับไอดอลในวงการดนตรี จะเป็นยังไงต้องรอติดตาม ศุกร์ที่ 22 เมื่อมือกีตาร์ขั้นเทพอย่างวีเจพลปะทะกับนักร้องเสียงดีอย่างลูกหว้าพิจิกา อะไรจะเกิดขึ้น อยากรู้เตรียมนั่งหน้าจอรอดูกันได้เลย ทั้งหมดนี้ในรายการ Live@G ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่ม ทางช่อง GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี